สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สามของวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับเนาะ สำหรับคลิปที่สามนี่ผมก็สินำสูตรหลักสิบล่างมา เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาผ่านแค่สูตรเดียวเนาะ อ่า สำหรับ อ่า งวดนี้ สิใส่ หลักสิบล่างสี่สูตรชนกันเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนอ่ะเราก็สิมาเบิ่ง สูตรที่ผ่าน สำหรับสูตรนี้ก็ เดินอ่า หกงวดแล้วสำหรับ เอฟ ซี นี่ลง ก่อนหน้านี้เริ่มเดินได้งวดที่ออก หกหนึ่งนี่ครับ ลงเป็นสูตรหลักสิบนะครับ ก็เดินมาทุกงวดเลยนี่ครับ สูตรนี้ถือว่าผ่าน เดินดีมาก หลักสิบล่างนะครับ งวด ที่ผ่านมาเลขที่ออก หนึ่งหก หนึ่งหก เลขที่ออกหนึ่งหกหลักสิบล่าง คือเลขหนึ่ง ตัวนี้ก็ เดินต่อเนาะนี่ครับเดี๋ยวถือว่าเดินดีนี่นำลงแต่งวดนี้เลย เดินมาแล้วหกงวดเลยนี่ครับ เป็นสูตรที่ เดินดีอีกสูตรหนึ่ง เพราะว่า มันเดินดีสูตรเดียวก็เลยมาแค่สูตรเดียว เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาหลุดกะ ที่เหลือหลุดแล้วเนาะผ่านที่สูตรเดียวที่เดินเดินดีกว่าหมู่ วิธีคำนวณอ่ะวิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลัก สิบเลขหมุนครั้งที่สาม ได้เท่าไรก็มาเดินไปสอง เดินไปสองตัวแล้วก็ตัวที่สองบวกสองเราก็จะได้สามตัวท้าย ร้อยเลยหน่วยครั้งที่สอง ร้อยหน่วยครั้งที่สองก็คือสามกับเจ็ด สาม และเจ็ด สิบครั้งที่สาม เลขแปด ครับ สามบวกเจ็ด เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด ได้แปดได้ตัวเดิม ได้แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ตัวเก้าอีกสี่ เนี่ย ตัวที่สองบวกสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งสองสาม ตามนี้เลย จะเดินต่อหรือไม่ตัวไหนจะมาเนี่ยตำแหน่งนี้อ่ะว่าเดิน หลายงวดแล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเดินเนี่ย เพิ่งจะมาเดิน เดินแต่แถวหน้ากับแถวหนีแล้วละ แถวหลังก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ทีนี้ ตามนี้เลย ถ้าเดินต่อ เป็นงวดที่สิบเจ็ด มาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรใหม่สามสูตร สูตรนี้เป็นสูตรห้าตัวอ่ะเดิน กำลังเดินอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้างวด เก้างวด ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบนี่ สถิติเก้างวดมาไล่เบิ่ง หลัก สิบล่าง เลขสามอ่ะหัวแรก ค่า เลขเจ็ด เลขหก เลขแปด สาม สอง ห้า หนึ่ง ครับ ตามนี้เลยแล้วเนาะกำลังเดิน เก้างวดอ่ะงวดที่สิบ จะเดินต่อไหม นี่เลย เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง ถูกใจสูตรใดก็จังตาม เป็นแนวทางเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับเป็นแนวทาง วิธีคำนวณ สูตรนี้ เราจะใส่ หลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยเลขหมุนที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนที่หนึ่งบวกสองคงที่อ่ะได้เท่าไหร่ก็มาเดินไปสามตัวตัวที่สามบวกสามแล้วก็จะได้สองตัวท้าย หน่วยล่างก็คือเลขหกตัวแรกหน่วยล่างคือเลขหกตัวนี้ ร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่งร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือหกกับสี่ หกกับสี่แล้วก็บวกสองคงที่ หกบวกหกเป็นสิบสองและสองสองบวก สี่เป็นหก หก บวกสองเป็นแปด ได้แปด นับเรียงไปแปด เก้าศูนย์ ศูนย์บวกสามก็จะได้สามแล้วก็สี่ ตัวที่สามบวกสาม ศูนย์บวกสามได้สามสามสี่ ตามนี้เลย แปดเก้าศูนย์สามสี่ จะเดินต่อไหม เดี๋ยวเอามาเบิ่งสูตรที่สามสูตรที่สามนี่เป็นสูตร สูตรห้าตัวระยะการเดินสิบสองวัด มีใคร ตัวที่สองก็บวกแล้วก็จะได้ตัวที่สามตัวที่สามไปบวกสามก็จะได้สองตัวท้าย ตามนี้เลย สำหรับ สูตรนี้เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก สองหก สอง งวดแรก เลขห้า เลขหก สาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขหก แปด สาม สอง ห้า เลขหนึ่ง ตามนี้เลยที่ ก็กำลังเดินอยู่ที่ ผมก็ อาการเริ่มดีขึ้นแน่จักหน่อย เอฟ ซี อ่าไม่สบายนะเนาะบางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าพ่อน้อยหาย หายไปไหนนะไม่ได้หายไปไหนคือมัน ทำคลิปไม่ได้นะเนาะก็พัก อาการไอ ไอเยอะพูดในคลิปไม่ได้เลยนะเนาะ จะไออย่างเดียว ก็ ตอนนี้กำลังดีขึ้นหน่อย ก็เลย มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณานะเนาะ ลงเป็นครั้งแรก เอฟ ซี อ่ะตัวนี้ วิธีคำนวณก็บ่ได้ยากตัวนี้ เราจะใส่ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกหนึ่งคงที่อ่ะง่ายๆเลขล่าง สิบและหน่วยมาเลยนี่ครับหนึ่งกับหกมาแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะ ครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดก็จะได้เหมือนเดิม ได้ตัวเดิม แปด เก้าหนึ่ง สี่แล้วก็ห้าเนี่ยได้เหมือนเดิมนะเนาะ ตัวที่ แปดกับเก้าแล้วเก้าไปบวกสอง ตรงนี้ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกสาม ตัวที่สามไปบวกสามก็จะได้สองตัวท้าย บวกสามเป็นสี่สี่แล้วก็ห้า ตามนี้เลย เอฟ ซี ใครชอบก็นำไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบ ก็ผ่าน สิบสามอ่านี่ งวดที่สิบสามเข้ามาเบิ่งสูตรที่สี่ อ่าคือกันสูตรที่สี่เป็นสูตรใหม่คือกันแต่ว่าเป็นสูตรสามตัวครับ เป็นสูตรสามตัวกำลังเดินอยู่ที่เจ็ดงวดนะ สถิติเจ็ดงวดอ่าเริ่มเดินตั้งงวดที่ออกเจ็ดเจ็ด หลักสิบล่าง เนี่ย เลขเจ็ดงวดต่อมา เลขหก งวดต่อมา เลขแปด งวดต่อมาเลขสาม งวดต่อมาเลขสอง ต่อมาเลขห้า ต่อมาเลขหนึ่ง กำลังเดินไม่มีค่า x ใดๆเนี่ยเดินแบบธรรมชาติ เลขหนึ่ง ตามนี้เลย วันนี้จะถูกใจ เอฟ ซี หรือไม่ ถูกใจค่อย นำไปใช้ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิงเอาไว้แคป เอาไว้ดูหลังเลขออกเล่นๆก็ได้ครับนะครับ ถูกใจค่อยพิจารณา ไม่มีใครรู้ ว่าจะออกตัวไหนเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทาง ลงเป็นงวดแรก ตัวนี้เดินเป็นงวดแรกสูตรสามตัว ตกท้าย ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่แปด เอฟ ซี นะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วยล่างบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยเลข หมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งอ่ะตามนี้เลยไม่มี การบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนี่ครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับ หกหกบวกสองครั้ง ก็ ร้อยและสิบครั้งที่หนึ่งก็คือหกกับเก้า หกกับเก้านะครับ เอากลับมา บวกกันเลยนะครับ หกบวกหกเป็น สิบสองได้สอง สองบวกหกเป็นแปดครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด ได้เจ็ด แปดเก้า ตัวนี้จะมา เจ็ดแปดเก้า กำลังเดินอยู่ที่ เจ็ดงวดสถิติงวดนี้เป็นงวดที่แปดที่นำลงจริง เอามาเบิ่ง ทุกทุกสูตร สูตรข้างบนนี้เป็นสูตรสูตรเก่าที่เดินมาหกงวดแล้วนี่สามสูตรนี้เป็นสูตรใหม่สิ ตัวที่ชนเยอะ แปดกับเก้านะครับชนทุกสูตรเลยนี่ แปดกับเก้าจะมาไหม วันนี้หลักสิบล่างนะครับ ที่เหลือก็ชน อย่างละสองสูตรเนี่ย เลข หนึ่งมีสองสูตรเลขสองมีสูตรเดียวเลขสามมีสองสูตรเลขสี่มีสองสูตรเลขห้ามีสูตรเดียวเลขเจ็ด มีสูตรเดียวตัวที่ชน ทุกสูตรก็คือแปดกับเก้าอ่ะ กสิประมาณนี้ เอฟ ซี อ่ะ หลัก สิบล่างมาละ แปดกับเก้า ได้สองตัว ตัวที่ชนเยอะมาละแปดกับเก้าตามนี้เลย เอฟ ซี ชอบ ก็ผ่านอ่ะ อ่ะครับไม่ชอบก็ผ่านชอบก็พิจารณาดูเอาละ ตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสุดดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแชร์ แนวทางเนาะสำหรับหลักสิบล่างงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ